ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินโคลนถล่ม ซึ่งจะมีผลกระทบระหว่างวันที่ 31 กรกฎาคม ถึง 4 สิงหาคม จึงขอให้ทางอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ แจ้งประชาชนในพื้นที่ให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศ และข่าวสารจากทางราชการ เฝ้าระวังสถานการณ์ฝนตกหนัก ปริมาณฝนตกสะสม โดยพื้นที่ลุ่มต่ำอาจได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง พื้นที่ลาดเชิง
เวลาที่มีภัยพิบัติมีเหตุฉุกเฉิน หากว่าในพื้นที่เนี่ยประสบปัญหาไม่สามารถใช้ข่ายสื่อสารหลักได้ข่ายสื่อสารหลักคืออะไรโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ต ที่พวกเราใช้งานทุกวันนี้หากมันไม่สามารถใช้งานได้ค่ะเราต้องไปพึ่งข่ายสื่อสารสำรองซึ่งเป็นความถี่วิทยุต่ำก็คือเครื่องวิทยุคมนาคมที่เราใช้กันตามหน่วยงานต่างๆตามข่ายสื่อสารต่างๆค่ะ
แจ้งว24นี้เสน่ห์ป้อง มีข้อความหรือเหตุการณ์ใด ทางอบตไลโว standby
กรณีเกิดภัยพิบัติการเข้าแก้ไขสถานการณ์การช่วยเหลือที่ผ่านมาเกิดปัญหาด้านการประสานงานและการสื่อสาร เนื่องจากการสื่อสารหลักไม่สามารถใช้งานได้ และมีการทำงานหลายหน่วยงาน และมีระบบสื่อสารสำรองที่เป็นของตนเองทำให้ไม่เชื่อมต่อกัน
ปัญหาก็คือเรื่องการสื่อสารที่จะมีปัญหากันคือสื่อสารระหว่างผู้ประสบภัยระหว่างหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยจะสื่อสารกันยากเนื่องจาก การสื่อสารที่ใช้ระบบวิทยุสื่อสารเนี่ยของแต่ละหน่วยงานจะมีความถี่ไม่ตรงกัน พอมาเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา ก็จะมีปัญหาเรื่องความถี่
เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการใช้คลื่นความถี่ในการติดต่อประสานงานตามประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์การใช้คลื่นความถี่เพื่อสนับสนุนภารกิจป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยกำหนดคลื่นความถี่กลาง 161.200 เมกะเฮิรตซ์
คือตามที่ตัวประกาศของ PDRI ได้ออกมานะครับตามที่แผนภัยพิบัติแห่งชาติแล้วสำนักงานกสช.ก็กำหนดว่า เปลี่ยนระบบความถี่การใช้สื่อสารความถี่สื่อสารใหม่ให้กับหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหตุภัยพิบัติซึ่งให้เป็นความถี่เดียวกันเป็นความถี่กลางอย่างที่ผมนำเรียนแต่ต้นก็คือ 161 200 คราวนี้เราจะ ไม่ลงมาซ้อมไม่ลงมาซักซ้อมความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ในส่วนของการพิบัติจริงๆอ่ะมันจะยุ่งยากเวลาเกิดเหตุจริงๆถ้ามันเกิดเหตุภัยพิบัติกลับมาเหมือนเช่นปี 61 หรือปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่แหละเพราะว่าน้ำโดนตัดขาดการติดต่อสื่อสารพวกนี้เวลาชาวบ้านมาร้องขอแล้วสามารถสื่อสารออกมาได้เขาจะได้รับความช่วยเหลือทันท่วงทีโดยไม่ต้องมาห่วงเรื่องกังวลว่าต้องเดินทางนะใช้เวลาเดินทางท่านลองคิดดูนะครับจากจุดที่เกิดเหตุเดินทางออกมาใช้เวลาเป็นวันนะครับถ้าเดินเท้าแต่ว่าถ้าสื่อสารออกมาได้เนี่ยเขาเรียกเข้ามาเราก็สนับสนุนเข้าไปเราใช้เวลาแค่เดินทางเข้าไปอันนี้ประโยชน์กับชาวบ้านโดยตรงเลยซึ่งไม่ต้องรอคอยมาก
ด้วยความคาดหวังการทำงานช่วยเหลือประชาชนในกรณีเกิดภัยพิบัติต่างๆ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว การกำหนดความถี่กลางของวิทยุสื่อสารความถี่ 161.200 เมกะเฮิรตซ์ใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างภาครัฐกับรัฐ ความถี่ 161.225 เมกะเฮิรตซ์ใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับมูลนิธิ
ไล่โว่ไป
สมาคมที่จดทะเบียนเกี่ยวข้องกับการกู้ภัย หรือสาธารณกุศล
เอาไม้แดงสถานีก็รับได้ก็
และความถี่ 145.00 เมกะเฮิรตซ์ 145.500 เมกะเฮิรตซ์
กำหนดเหตุการณ์ถ้าเกิดเหตุการณ์หรือว่าขอความช่วยเหลืออะไรมา
245.00 เมกะเฮิรตซ์เป็นช่องสื่อสารระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับภาคประชาชน
เรียกมาที่อบต. ไร่โว่ ไร่โว่ก็แจ้งเหตุมาที่
พ่องจากไลโวว2เปลี่ยน
ตอบครับไลโวจากเสน่ห์พ่อง
รบกวนขอทราบว16ครับ1 2 3 4
รับสัญญาณได้ว16 4ครับมีเสียงซ่าเล็กน้อย